สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาชมครูน้ำตาลวันนี้ วันนี้จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับของเล่นของใช้ ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ของเล่นของใช้ เรามาดูนะคะว่าของเล่นจะมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ลูกบอล ตุ๊กตา ของเล่นอย่างเช่นรถบังคับ เลโก้ตัวต่อ เรามาดูของใช้นะคะ ของใช้ก็คือสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นอุปกรณ์การเรียน ดินสอยางลบไม้บรรทัด สมุดกระเป๋าต่างๆนะคะ เรามาดูของใช้ในห้องครัวก็จึงเป็นกระทะ มีด หม้อ จาน ตะหลิวต่างๆ ของใช้การเกษตรก็อย่างเช่นบัวรดน้ำ เสียม ตะกร้า เสื้อผ้ารองเท้าก็ล้วนแต่เป็นของใช้นะคะ
นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของของเล่นแล้วก็ของใช้นะคะ นอกจากนี้ครูน้ำตาลยังมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วย เราไปชมนิทานกันค่ะ
ออกไปนะเจ้าปีศาจ เรื่องและภาพต้องขอขอบคุณพี่เหมือนฝันทรัพย์อเนก คืนหนึ่งในฝนที่กำลังตกหนัก เด็กหญิงระเบียบและเด็กชายวินัยเตรียมตัวที่จะเข้านอน พายุพัดผ้าม่านปลิว หน้าต่างกระแทกดังตึงตัง ไฟดับลง เหมือนปีศาจกำลังจะมา สองพี่น้องมุดตัวอยู่ใต้ผ้าห่มด้วยตัวสั่นเทา เด็กหญิงระเบียบร้องกรี๊ดเมื่อมีบางอย่างมาเกาะอยู่ที่หัว เด็กชายวินัยก็ร้องลั่นเมื่อเห็นตาสีแดงๆอยู่ปลายเตียง สองพี่น้องรีบวิ่งไปที่ห้องคุณพ่อคุณแม่ พ่อจ๋าแม่จ๋ามีปีศาจอยู่ในห้องของเรา คุณพ่อคุณแม่ปลอบใจลูกทั้งสองให้หายกลัว เดี๋ยวไฟสว่างเราไปไล่ปีศาจกันนะลูก เมื่อแสงไฟสว่างขึ้น ทุกคนก็เห็นอะไรอะไรได้ชัดเจน คุณพ่อคุณแม่เห็นของเกลื่อนกลาดไปทั่วห้องจึงบอกเด็กๆว่า นี่ไงละจ๊ะ ปีศาจของลูกๆ ต้องลงมือเก็บกวาดไล่มันได้แล้วล่ะ เด็กชายวินัยเจอสมุดการบ้านที่หายไปนานอยู่ใต้เตียง เด็กหญิงระเบียบก็ดีใจเมื่อเจอดินสอ ยางลบ และไม้บรรทัดที่ตามหาอยู่ในกองของเล่น เด็กหญิงระเบียบเก็บตุ๊กตามาเรียงบนชั้น เด็กชายวินัยเก็บของเล่นใส่กล่อง ไม่ช้าไม่นาน สองพี่น้องก็ช่วยเก็บของเล่น หนังสือและของใช้ต่างๆเข้าที่อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย คุณพ่อและคุณแม่ชื่นชมทั้งสองและบอกว่า ถ้าลูกเก็บของเล่นเป็นที่ก็จะไม่มีปีศาจในห้องอีก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สองพี่น้องก็ไม่เคยเจอปีศาจอีกเลย
นิทานเรื่องนี้ก็จะบอกเด็กๆว่าเมื่อเราใช้ของไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรือว่าของใช้ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บเข้าที่เดิมให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่อย่างนั้นเราอาจจะเจอกับปีศาจได้นะคะ
เด็กๆคะ เรามาเล่นเกมกันดีกว่า เด็กๆดูในภาพนะคะ แล้วลองดูสิคะว่ามีสิ่งของชิ้นไหนบ้างที่เป็นของเล่น เรามาดูคำตอบไปพร้อมกันนะคะ ของเล่นได้แก่ตุ๊กตาหมี2ตัว มีลูกบอล แล้วก็รถที่เหลือเป็นของใช้นะคะ
อย่าลืมนะคะ เมื่อเด็กๆหยิบของมาใช้หรือมาเล่นแล้ว เก็บเข้าที่เดิมให้เรียบร้อย แล้วมาสนุกกันอีกนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ